อรุณสวัสดิ์ครับ เช้านี้มีปลาเผานะ ปลาตัวใหญ่ๆเลยนะจ๊ะนะจ๊ะ ใส่เกลือเยอะๆนะครับ จะได้อร่อยอร่อย <laughs> นี่ ปลาเผาจะปลาเผา เราใส่เกลือเยอะๆโอ้
เผาปลาเผาปลาเผา
วันเบรกจึกเลย เบรกจึกเลยนะครับ
เอาขาย
อันนี้ใส่เกลือ เรากลัวมันจะไม่นัวนะครับ ก็เลยใส่เกลือเยอะๆ นี่ นี่ โอเค จวด อีกตัวหนึ่ง เกลือใส่นะครับ แล้วก็ ย่างไฟนะครับ ย่างไฟสักปานกลางนะครับปานกลางค่อนข้างแรงนะครับ ให้ เนื้อด้านในสุกนะครับ จะเคลือบด้วยเกลือนี้ครับ เวลาเนื้อปลาสุกมันจะสุกจากด้านในนะครับ มันก็จะได้หวานอร่อยอร่อยนะครับ อันนี้เราจะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะครับ จัดไปนะครับ ลงเลย อีกหนึ่งตัว โอ้ ประเสริฐ โลกลาบ่สมเจ้า ชึบ นี่โรยทีนี้เกลืออุ่นแล้ว โรยสุดท้ายโรยเลยนะครับ เก้า ปึ๊บนี่ อ่า เรียบร้อยครับ